คาถาพญายมของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ทีมงาน Super A สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ร่วมเผยแผ่เป็นธรรมทานเป็นการสร้างบุญสร้างบารมี คาถาพญายมของหลวงพ่อฤาษีลิงดำใช้สวดภาวนา เพื่อป้องกันภัยพิบัติทั้งปวงการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สวดภาวนาเป็นประจำเพื่อให้ปลอดภัยจากเภทภัยต่างๆ ภูตผีปีศาจไม่กล้าระราน หากมีผู้คิดร้ายก็จะแพ้ภัยตนเอง การภาวนา คาถาพญายมให้นึกถึงท่านพ่อปู่พญายมขอบารมีท่านคุ้มครอง และหากมีโอกาสทำบุญทำทานอย่าลืมอุทิศบุญกุศลเหล่านั้นให้ฉันด้วย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปะโตเมตังปะระชีวินัง จุกโตจุติ จิตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติสาธุสาธุสาธุ โปรดติดตาม Super A ในคลิปต่อไปนะครับ พวกเรา Super A ขอบพระคุณครับ